ฮัลโหลโจโจเอาแล้วครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมโอ้โหหายหน้าหายตากันไปนานโอ้โหไม่เล่นเกือบโอ้โห2 อาทิตย์3 อาทิตย์แล้วนะครับเนี่ยโอ้โหคิดถึงกันไหมครับทุกคนวันนี้ผมจะเอาเดอะฮักมา vs กับเวนอมดูนะครับผมที่ผมหายหน้าหายตาไปก็เพิ่งจะทำห้องใหม่เสร็จนะครับผมทำห้องใหม่หมดเลยนะครับผมก็เลยหายไปนานๆแล้วก็ช่วงปิดเทอมด้วยนะครับผมโอ้โหก็เลยไปพักผ่อนมานิดนึงนะครับผมก็เลยอู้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 นิดนึงเอา ก็เลยขออู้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 อีอีนิดนึงนะครับผมมาวันนี้ผมขอเสกเวนนัมกับเดอะฮักดูว่าใครจะโหดกว่ากันนะครับผมมา สำหรับคู่นี้ผมว่าเอ้ยน่าจะสูสีมั้งเนี่ย เฮ้ยเวนนัมนี่มันจะโหดแค่ไหนวะผมก็อยากรู้เหมือนกันนะเฮ้ยมาแล้วโอ้โห ยิงแยงความรักมาหาผมเลยนะมานี่มึงมานี่เลยเวนนัม เฮ้ยมันไม่เข้ามาหาผมวะ นี่มึงกลัวกูหรือเปล่าเนี่ยมาดิ ให้มันต่อยกันดิ โอ้ตัวเท่ากันเลยเพื่อนโอ้ย ไอ้เหี้ยเจ็บอยู่นะเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยพอแล้วเฮ้ยเฮ้ย พอแล้วพอแล้วเพื่อน มานี่ฮ่า มึงจะเกินไปแล้วมึงจะเกินไปแล้วนะมานี่มานี่ขอใครสักคนนี่ ขออัดร่างก๊อปปี้หน่อยละกันเฮ้ยมันทำยังไงวะผมจำไม่ได้เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นกูจำท่าไม่ได้ยังไงวะ เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยอัดร่างก๊อปปี้ยังไงมานี่ดิเวนอมจะมึง กูขออัดร่างก๊อปปี้มึงก่อน กูขออัดก๊อปปี้มึงก่อน เฮ้ยไม่กูจะอัดร่างก๊อปปี้โอ้โหเหี้ย เฮ้ย เฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อยโอ้ มานี่มานี่ กูขออัดก๊อปปี้มึงหน่อยดิ ไหนวะ ใครสักคนเอา ไอ้เหี้ยเดอะฮักติดรั้ว นี่มึงเป็นเดอะฮักภาษาอะไรเนี่ย ยังไงวะ นี่ต้องทำนี้อัดก๊อปปี้ เจ็บปะล่ะ แล้วก็ใส่หัวไปไกลครับ ไป กระจอกว่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ย RPG เฮ้ยเอา ไอ้เหี้ยมึงเอา RPG มาแต่ไหนเนี่ยมึงเป็นใครเนี่ยอยู่ดีเอา RPG มายิงกู มึงบ้าปะเนี่ย มึงจะ บ้าปะเนี่ยนิสัยไม่ดีโดนตีซะหน่อยโดนตีโดนตีโอ้โหถ้าโดนตีแรงขนาดนี้กูก็ไม่อยากจะโดนตีเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยมาดิ เฮ้ยผมเอารถไปโยนมันดีกว่า ไหนเอ่ยเอา ไอ้เหี้ยยืนซะหล่อเลยนะมึง เฮ้ย มึงเป็นอะไรกับมึงอะมึงติดบั๊กปะเนี่ย ไอ้เหี้ยคือเล่นทีไรนี่ติดบั๊กทุกทีเลย นั้นกูจะช่วยมึงเอง หายเลิกบั๊กได้แล้วเพื่อน นี่โอ้โคตรแรงไอ้เหี้ย หยุดรถโคตรแรงคันสีเหลืองผมชอบ ดีดี ไปไกลตีน อะไรอะไรอะไรเอ้ยเอ้ยโอ้ยไม่ชอบท่าจับเลยมึงจะจับกูดิ เอ้าไม่หลุดอีกเอาเอ้ยไอ้เหี้ย ปล่อยกูปล่อยกูเอาปล่อยปล่อยปล่อยเอาตึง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 เอาตึงตึงเอาไอ้เหี้ยติด โอ้โหมือมึงนี่โคตรเหนียวเลยเหมือนกับกาวดักหนูบ้านกูเลยวะ เอา
What? What the fuck?
อะไรเฮ้ย เอ้า อะไร <laughs> ไอ้เหี้ยแค่จับเฉยๆโอ้โห ไอ้เหี้ย นี่มึงเวนอมมึงมีพลังของซูเปอร์แมนอยู่ในร่างกายมึงปะเนี่ย ไอ้เหี้ยบักโคตรเหี้ยเลยว่ะเฮ้ย มันเป็นไปได้จังไดเนี่ย โอ้ผมไม่เข้าใจเลยเมื่อกี้อะไรวะเกิดอะไรขึ้น โอ้นั้นเอาใหม่ครับผมไอ้เหี้ยจับอยู่ดีๆแม่งผมตายเฉยเฮ้ย มึงมีเวทมนต์อะไรกัน เฮ้ยเอา <laughs> ล้อหลุดคุณเอาล้อหลุด <laughs> ไอ้เหี้ยกูชนเฉยๆเขาล้อหลุดเอ้ยอย่าพึ่งมึงจับกูเมื่อกี้มึงจับกูแล้วกูตายมึงทำได้ไงบอกมาดิ บอกสูตรลับมาดิ เดี๋ยว มึงจะบอกสูตรลับกูไหม หือหือ หือชอบท่านี้ว่ะ ได้ใจจริงเว้ยท่านี้ แล้วก็ ไปไกลๆ เฮ้ยเอารถพัง เอารถอะก๊อปปี้เฮ้ยมันโดนมาแล้ว นี่เอาไม่โดนโอ้โหเหี้ย แทงไส้ทะลุเฮ้ยมันจับอีกแล้ว ไอ้เหี้ยอย่ามันจับเฮ้ย ไอ้เหี้ยมันจับทีไรนี่กูตาย เฮ้ยอย่าให้กูจับอย่าให้มัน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 จับหลบครับจุก จุกจุกจุก มา อย่ากินรถอย่ากินของอะไรยาวๆป่ะ อย่ากินอะไรยาวๆป่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยหลุดโอ้ มึงจะเกินไปแล้วมึงจะเกินไปแล้วเอ้ยกลัวรถขยะฝากมึงดีกว่า เฮ้ยมาแล้วไอ้เหี้ยโหนโอ้โหคาซานปะเนี่ย ทาซาน อาทาซานเอ้ยดี เอ้ยเอ้า อะไรวะจุดแดงๆเนี่ย ใครวะ มึงจากหาเรื่องกูเหรอทำไมมีคนมาหาเรื่องผมวะ ทาซาน <laughs> ไอ้เหี้ยไปก่อน ไม่อยากให้มันจับ โอ้โหจับทีไรกูตายทุกที เย็ดเค motherfucker วิ่งครับโอ้โหวิ่งโคตรเร็ว ผมคือ The Flash เองครับผม มาดีตามไม่ทันโอ้โห มานี่รถสวยยืมหน่อยนะลงรถดิ กูจะยืมรถอ๋อไม่ลงก็แล้วแต่ ไหนวะ ไหนวะไหนวะ ไหนวะได้ยินแต่เสียงจิ้ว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  อยู่ไหนวะ เฮ้ย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนครับ เอ้า ไหนวะ โอ้มึงติดบั๊กอีกปะเนี่ย มึงจะบั๊กบ่อยเกินไปแล้วนะ เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเอา เฮ้ยมึงอยู่ในกำแพงได้ไงเนี่ย เอา เฮ้ย มึงก็จะบั๊กอะไรขนาดนั้นเวนนอมกู เฮ้ยมันอยู่หลังนี้อ๋อ มึงจะยิงกูไปทำไมล่ะเฮ้ยกูเจ็บนะเว้ย ไหนวะ เฮ้ย เวนอม <laughs> กูหาเวนอมไม่เจอสวยแล้ว เฮ้ย เอานี่ไง ไอ้เหี้ยมึง โอ้เหี้ยกูจะตายอย่าจับอย่างนี้ไอ้เหี้ยสวยแล้วสวยแล้ว มึงจะจับกูแบบนี้ได้ป่ะกูขอร้องมานี่มึงอะ มึงออกไปไกลดิมึงจะติดบั๊ก โอ้ยเย็ดเข้ ชอบติดบั๊กนะมึงเนี่ย เป็นไรกับบั๊กป่ะเนี่ย มึงเป็นไรกับบั๊กป่ะเนี่ย มาดิ ไอ้เหี้ยทำไมคนจะหาเรื่องกูเยอะจัง เอา โอ้ยเหี้ยกูนึกว่าตายแล้วแค่โดนรถชนนะเนี่ย อย่าใจเย็น ใจเย็น ไหนวะ โอ้ยเหี้ย มึงจะเกิดเอาไอ้เหี้ยมันยิงใหญ่ทันได้ไงเนี่ย เฮ้ยมานี่ มานี่ เฮ้ย กูได้เสียงรถอะไรเนี่ยรถสกูตเตอร์เฮ้ยใจเย็น <laughs> ยืมหน่อยนะป้า ไอ้เหี้ยเอ้ยยืมหน่อยนะป้ายืมมาเป็นอาวุธทีเฮ้ย ไอ้เหี้ยท่านี้แม่งเฮ้ยผมจะตายนะเนี่ย ไหนเฮ้ยไอ้เหี้ยมันทำไมตีแรงไงวะ เฮ้ยเอา <laughs> กูทำเหี้ยอะไรของกูเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย ใจเย็นใจเย็นเอาป้ายืมสกูตเตอร์นี้ติดไฟด้วยมาดิ เอาไอ้เหี้ยผมกำลังจะโกรธมา ที่ ไอ้เหี้ยกูโกรธแล้วเดี๋ยว กูโกรธแล้วตัวเขียวปืดเลยแบบนี้ สีเขียวปืด ตบยุงต้องเจอท่าตบยุงท่าตบยุงกูหน่อยมาดิ ท่าตบยุงท่าตบยุงไรเฟิลมานี่ มานี่มานี่ แล้วก็ วิดพื้น เฮ้ยเอาไปละ เอาไปละ โดนท่าตบยุงอีกที ตบยุงอีกทีตบ2-3ทีตบไม่ดีแล้วครับตบไม่ดีแล้วครับเอา เฮ้ย มึงตายแล้วจริงเลยแค่กูตบยุงเฉยๆนะเนี่ย เอ้า เพื่อนขอโทษเอ้า เฮ้ยมันตายแล้วอ่ะกูจะเอาศพมึงไปทำอะไรดี ย่างซุกี้หม้อไฟปะเนี่ย เฮ้ยกูจะทำอะไรกับศพมึงดีปะ เอาซุกี้หม้อไฟแล้วกัน ซ้ำนิดนึงเฮ้ยเดี๋ยวผมว่าผมต้อง ฉีกหัวเวนอมออกนี่ ฉีกหัวเวนอมออกมันก็จะมี2ตัว <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรโหด ฉีกหัวปุ๊บมี2ตัวปั๊บอะไรกันนี่ครับเนี่ยโอ้โห เฮ้ยก็ไม่ได้เล่นนานก็คิดถึงเหมือนกันนะครับผมมางั้นก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์และก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปละ